เรียนอาจารย์ประจำรายวิชา AN 1213 กลุ่มกายวิภาคศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ กระผมนาย Nakarin Loythaisong รหัสนักศึกษา 651041 นักศึกษาจากคณะพยาบาลศาสตร์ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เรื่องโครงสร้างของลูกตา หรือว่า eyeball ครับ เราก็มาเริ่มทำความรู้จักโครงสร้างของลูกตา โครงสร้างของลูกตาเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกัน ชั้นที่ 1 คือ tunica fibrosa 2 tunica vasculosa และ 3 tunica nervosa เราก็จะมาเริ่มเจาะลงไปแต่ละชั้นแต่ละชั้นของผนังลูกตากันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ชั้นที่ 1 ของ tunica fibrosa tunica fibrosa เนี่ยเป็นผนังตาชั้นนอกสุด จะประกอบไปด้วยโครงสร้างของลูกตา มี 2 โครงสร้างได้แก่ 1. Cornea cornea ที่เรารู้จักกันที่เป็นกระจกตา กระจกตานี่มีลักษณะโปร่งแสง ผิวเรียบโค้งนูนอยู่ทางด้านหน้าของลูกตาทำหน้าที่เป็นทางเข้าของแสง จึงเปรียบเป็นเสมือนหน้าต่างของดวงตา และเป็นบริเวณที่ไม่มีหลอดเลือดมาเลี้ยงเลย โครงสร้างที่ 2 ของ tunica fibrosa ก็คือ sclera sclera หรือว่าตาขาว ตาขาวของคนเราเนี่ยจะมีลักษณะทึบแสงต่อเนื่องจาก cornea หรือว่ากระจกตาไปทางด้านหลังทำหน้าที่เป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อลูกตา ผนังลูกตาชั้นที่ 2 คือ tunica vasculosa ผนังตาชั้นกลางประกอบไปด้วย 3 โครงสร้างได้แก่ 1. Choroid 2. Ciliary body 3. ไอริส Choroid อยู่ด้านหลังสุดของลูกตาผนังชั้นกลาง จัดเป็น vascular layer เพราะมีหลอดเลือดมาเลี้ยงมากที่สุด และมีเม็ดสีเมลานินอยู่เยอะ จึงทำให้โครงสร้างนี้มีสีทึบเข้มทำหน้าที่ดูดกลืนแสงและป้องกันการสะท้อนกลับของแสง Ciliary body ต่อเนื่องจาก choroid มาทางด้านหน้าประกอบด้วย ciliary muscle และ ciliary process การหดหรือคลายตัวของ ciliary muscle จะปรับเปลี่ยนรูปร่างของเลนส์ตาทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างของเลนส์ตาดังกล่าว จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการ accommodation หรือกระบวนการปรับภาพให้ตกที่เรตินา ส่วน ciliary process จะทำหน้าที่หลั่ง aqueous Humor ซึ่งเป็นของเหลวและเป็นอาหารของลูกตา ไอริสหรือม่านตา เป็นโครงสร้างที่อยู่หน้าสุดของผนังตาชั้นกลาง เป็นส่วนที่ทำหน้าที่มีสีต่างๆกันไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเชื้อชาติ มีหน้าที่ควบคุมปริมาณแสงที่ผ่านเข้าออกของตา และโครงสร้างที่อยู่กึ่งกลางของไอริส คือ pupil pupil หรือว่ารูม่านตา นอกจากนี้บริเวณไอริสจะมีกล้ามเนื้ออยู่ 2 ชนิดคือ แบ่งตามการเรียงตัวได้แก่ Sphincter muscle of pupil และ Dilator muscle of pupil ทั้งสองมัดทำงานต่างกันคือ หาก Sphincter muscle of pupil มีการหดตัวจะทำให้รูม่านตาหดเล็กลง แต่ถ้า Dilator muscle of pupil หดตัวจะทำให้รูม่านตาขยายตัว ซึ่งการหดและคลายตัวของรูม่านตาดังกล่าว จะเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา light reflex หรือปฏิกิริยาที่ไวต่อแสง เช่น เวลาที่แสงจ้าหรือแสงมากๆ รูม่านตาจะหดทันที และแล้วเราก็มาถึงโครงสร้างสุดท้ายของลูกตาแล้วนะครับ นั่นก็คือ tunica nervosa Tunica nervosa เป็นผนังตาชั้นในสุด เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเรตินา ชั้นนี้จะติดกับสมองโดยผ่านเส้นประสาทที่มีชื่อเรียกว่า optic nerve ภายในเรตินาจะมี receptor หรือตัวรับภาพอยู่ receptor ของการรับภาพคือ rod cell และ cone cell ทั้งสองเซลล์นี้จะมีการทำงานที่ต่างกัน โดย rod cell จะทำงานในเวลาที่มีแสงน้อย ทำหน้าที่รับภาพขาวดำ ส่วน cone cell ทำหน้าที่รับภาพสี ทำงานได้ดีในเวลาตอนกลางวัน ภายในโครงสร้างของเรตินาจะมีทั้งบริเวณที่รับภาพที่ชัด และบริเวณที่ไม่รับภาพเลย ดังนี้ บริเวณที่รับภาพได้ชัดเจนที่สุดเรียกว่า fovea centralis จะเป็นบริเวณที่มี cone cell อยู่มาก อีกส่วนหนึ่งคือบริเวณ optic disc เป็นบริเวณที่ไม่รับภาพ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจุดบอด จึงไม่มี receptor อยู่เลย บริเวณจุดบอดนี้ จึงเป็นทางเข้าของหลอดเลือด และเป็นทางออกของกระแสประสาทจะออกจากลูกตาโดยผ่านเส้นประสาทที่ทำหน้าที่รับภาพไปต่อที่สมอง ครับ ก็จบไปแล้วกับการนำเสนอโครงสร้างของลูกตาหรือว่า eyeball วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ